สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับวันนี้มาคุยกันเรื่องการผสมสารเคมีให้ถูกวิธีและมีประสิทธิภาพนะครับ ในช่วงที่อัดเสียงเนี่ยมีเสียงฝนตกลงมาปล่อยๆนะครับถ้ามีเสียงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ การผสมสารเคมีเนี่ยมีพี่น้องเกษตรกรหลายท่านนะครับถามมาซึ่งนานแล้วละไม่ได้พูดถึงเรื่องพวกนี้เลยนะครับก็นำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ว่าการผสมสารเคมีที่ถูกต้อง เขาทำกันยังไงแล้วการผสมเนี่ยผสม สารเคมีตัวไหนเข้ากันได้บ้างนะครับ และเว้นห่างระยะกี่วันและข้อสำคัญเนี่ยเราควรหลีกเลี่ยง ไปในลักษณะไหนคือหลีกเลี่ยงจากตัวไหนเพื่อให้เกิดพิษกับพืชเรานะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่อาจจะ ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจะมีอีกคลิปหนึ่งที่แยกกันก็คือ ข้อควรระวังและข้อสำคัญต่างๆในการเช่นผสมกับฮอร์โมนพืชผสมกับปุ๋ยธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมเนี่ยซึ่งจะได้อีกคลิปหนึ่งนอกจากนี้เพราะว่ามันจะยาวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าการผสมสารเคมีเนี่ยที่ถูกวิธีและมีประสิทธิภาพเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับ คำถามแรกที่เกษตรกรหลายหลายท่านเนี่ยนะครับ เกิดปัญหาคือทำไมเกษตรกรเนี่ยชอบผสมผมเองก็เคยทำและก็เคยถามเหมือนกันว่า ถามตัวเองเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมเราต้องผสมนะครับ คำตอบที่ได้ก็คือผสมแล้วนะครับผสมพ่นแล้วเนี่ยมันได้ผลดี ถ้าผสมยากำจัดแมลง2ตัวแมลงก็ตายดีอันนี้ผมก็เคยเป็นเหมือนกันนะครับแต่ก่อนก็ทำสวนเหมือนกันนะครับ แล้วผสมแล้วเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่านะครับถ้าคำถามนี้เกิดขึ้นเนี่ย คำตอบ ก็ตอบได้อีกนะครับก็คือดีสิ ถ้าตายมันจะตายดีกว่าที่ไม่ผสมจริงไหมครับ ส่วนตัวผมเนี่ยเคยมีประสบการณ์มันอย่างนั้นก็คือถ้าใช้ตัวเดียวเนี่ยอาจจะตายน้อยกว่าที่ผสมอันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่ค่อยรู้เรื่องวิชาการเท่าไหร่นัก แล้วประสิทธิภาพเนี่ยเต็มร้อยไหมถ้าคำถามนี้เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะงงๆนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มีการวัด อะไรเลยเกี่ยวกับ การทำซึ่งผมสมัยก่อนทำสวนพริกมันสำปะหลังอย่างเงี้ยนะครับก็เคย ผสมยาแล้วก็ไปพ่นแล้วก็ไม่แน่ใจว่าประสิทธิภาพเนี่ยเช่น ยา2ขวดมาผสมกันเนี่ยประสิทธิภาพ100บวก100เนี่ยมันจะออกเหลือ100เต็มหรือว่ามันจะเหลือ50อันนั้นไม่รู้จริงๆนะครับ คำตอบก็คือไม่แน่ใจ นะครับเพราะว่าเราไม่ได้มีการ บันทึกอะไรเชิงวิชาการเหมือนนักวิชาการเขานะครับ แล้วคำถามต่อมานะครับแล้วจะผสมยังไงให้มันมีประสิทธิภาพ เพื่อ ประสิทธิภาพหนึ่งในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชโรคต่างๆเนี่ย เวลาเราผสมกันแล้วมันจะเสริมฤทธิ์ซึ่งกันและกันนะครับเราจะผสมยังไงทีนี้ ขอขอบคุณข้อมูลที่จะกล่าวไปนี้นะครับจากกรมวิชาการเกษตรเพราะกรมวิชาการเกษตรเนี่ยเป็นกรมที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับ นำเข้าส่งออกการใช้ขึ้นทะเบียนต่างๆของสารเคมีทางการเกษตรทุกชนิดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผังการผสมสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชบางชนิดกันนะครับอาจจะไม่ได้มีสารทุกตัวที่อยู่ในตารางนี้นะครับ แล้วก็เป็นดูไกด์ไลน์นะครับในการผสมสารเคมี มาดูสัญลักษณ์กันก่อนนะครับสี่เหลี่ยมด้านบนเนี่ยนะครับเป็นสัญลักษณ์สีขาวหมายถึงผสมกันได้สีน้ำเงินหมายถึงผสมกันได้แต่ต้องระมัดระวัง สีเขียวอย่าผสมกันจนกว่าจะได้รับคำรับรองจากผู้ผลิต หมายถึงถ้าผสมกันเนี่ยถ้าเป็นสีเขียวต้องถามผู้ผลิตเขาก่อนว่าผสมกันได้ไหมนะครับ แล้วก็สีม่วงให้ดูรายละเอียดด้านหลัง สีเหลืองไม่มีความจำเป็นต้องผสมกันนะครับ แล้วก็สีแดงเนี่ยผสมกันไม่ได้อันนี้เป็นสัญลักษณ์ 5-6 ชนิดที่จะต้องรู้ภายในตารางผังการผสมสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชบางชนิดที่กรมวิชาการนำมาให้พี่น้องเกษตรกรดู หลายๆ ปีแล้วก็ปรับปรุงล่าสุดในปี 63 นะครับ ตารางนี้นะครับเป็นตารางสามเหลี่ยมแล้วก็เอียงๆเนี่ยเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็จะมีสารอยู่2ชนิดก็คือสารกำจัดแมลงกับสารกำจัดโรคพืชนะครับ ทีนี้ สิ่งที่เราต้องดูเนี่ยเราจะดูอย่างไรสารพวกนี้ ลืมบอกไปนะครับลืมบอกพี่น้องเกษตรกรไปตรงนี้ สารที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้เนี่ยนะครับหมายถึงที่ปรากฏอยู่ในตารางนี้เนี่ย คือชื่อสามัญของสารซึ่งชื่อสามัญของสารเนี่ยจะอยู่ใต้ชื่อการค้ามันจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแล้วก็เขียนว่าชื่อสามัญแล้วก็ตามด้วยชื่อสารซึ่งจะมี ให้ดูในสไลด์ถัดไปนะครับ ทีนี้เรามาดูว่า เราจะผสมสารตัวที่1กับตัวที่2ผสมกันเนี่ยเช่นการผสมสารป้องกันกำจัดแมลงเนี่ย2ตัวผสมกันเนี่ย ตัวไหนผสมกันได้ผสมไม่ได้เราดูยังไงนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ สมมติว่าผมจะผสมอะมิทราตกับแลมดาไซฮาโลทินตามลูกศรสีแดงที่เห็นนะครับผมก็โยงไล่ลงมาเลยก็คือ ไล่เลียงตารางของอะมิทราตลงมาด้านล่างมาหาแลมดาไซฮาโลทินนะครับ ลูกศรสีดำเนี่ยคือแลมดาไซฮาโลทิน ถ้าลูกศรสีแดงกับลูกศรสีดำมาบรรจบกันตรงช่องนะครับ ช่องที่เป็นสีขาวเห็นไหมครับตรงนี้ช่องที่เป็นสีขาว นั่นแสดงว่าสาร2ตัวนี้ผสมกันได้ แต่ถ้ามันโดนช่องที่เป็นสีเหลืองสีเหลืองก็คือไม่จำเป็นต้องผสมกัน ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยคือไม่ต้องผสมกันไม่ได้ แต่ตัวอะมิทราตเนี่ยยากำจัดไรใช่ไหมครับกับแลมดาไซฮาโลทินเนี่ยกำจัดแมลงศัตรูพืชเนี่ยสามารถผสมกันได้ตัวนี้นะครับวิธีดูอย่างนี้นะครับมาดูสารป้องกันกำจัดโรคพืชกันบ้างนะครับ ถ้าผมจะผสมตัวแรกก็คือเบนโนมิลนะครับก็คือตัวนี้เนาะด้านบนเลยนะครับ ผมก็ดูช่องของเบนโนมิลลากยาวมาเลยจะผสมกับตัวสุดท้ายก็คือไตรอะดิมิฟอนนะครับผมก็ลากลงมาเลยนะครับของเบนโนมิลเนี่ยลากลงมาหาไตรอะดิมิฟอน ไตรอะดิมิฟอนก็ตามลูกศรสีดำนี้นะครับลากมาอย่างเงี้ย มันจะบรรจบกันตรงช่องสีขาวพอดี เห็นไหมครับตรงเนี้ยนะครับ มันจะผสมกันได้เพราะฉะนั้น เบนโนมิลกับไตรอะดิมิฟอนเนี่ยสามารถผสมกันได้นะครับอันนี้เป็นการดูลักษณะนี้เนี่ย ช่องอื่นก็ดูคล้ายๆกันนะครับแต่ถ้าเป็นพวกสีแดงๆจัดๆเนี่ยพวก Bordeaux mixture เนี่ย นะครับที่ใช้ในการป้องกันกำจัดโรคพืชเนี่ย มันจะห้ามผสมอยู่หลายชนิดเช่น Bordeaux mixture ห้ามผสมกับแมนโคเซปกับไทแรมเห็นไหมครับแมนโคเซปตัวนี้ตามเมาส์ที่ชี้เนี่ยนะครับ ลากลงมาปุ๊บ ลากหา Bordeaux mixture ตรงช่องสีแดงพอดีก็คือผสมกันไม่ได้ แล้วก็ Bordeaux mixture เนี่ยผสมแคปเทนไม่ได้เบนโนมิลไม่ได้ หลายตัวเลยนะครับกับโพรพินิฟอสก็ไม่ได้กับพิลิฟอนเมทิลพวกสารกำจัดแมลงก็ไม่ได้นะครับ แล้วถามว่า Bordeaux mixture เนี่ยผสมกับ ปิโตรเลียมออยล์ได้ไหมนะครับ Bordeaux mixture เนี่ยผสมกับปิโตรเลียมออยล์ได้เห็นไหมครับอันนี้ปิโตรเลียมออยล์เราก็ลากลงมานะครับผสมกับ Bordeaux mixture ได้ นะครับ อันนี้เป็นวิธีการดูนะครับแล้วก็สีเนี่ยก็จะเป็นสีขาวน้ำเงินเขียวม่วงเหลืองแดงอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นวิธีการดูไม่ยากใช่ไหมครับก็ถ้าอยากผสมตัวไหนเนี่ยก็ ลากลงมานะครับแล้วก็ให้มันบรรจบกันบรรจบตรงช่องไหนนะครับก็คือช่องนั้นนะเป็นคำตอบว่าผสมได้ผสมไม่ได้หรือไม่ผสมหรือไปดูรายละเอียดด้านหลังนะครับ ทีนี้มันจะมี ช่องสีม่วงนะครับที่เขียนว่าดูรายละเอียดด้านหลังเนี่ย มันจะไม่ได้บอกว่าผสมกันหรือไม่ผสมกันอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ เช่น ผมจะยกตัวอย่างเนาะที่เป็นช่องสีม่วงเนี่ย ช่อง แคปเทนแล้วกันนะครับ แคปเทนเนี่ย กับเบนโนมิลใช่ไหมครับเบนโนมิลช่องนี้นะครับเบนโนมิลลากลงมา จูบกับแคปเทนกับ แคปทาโฟนเนี่ย ถ้าจะผสมกันเนี่ยมันขึ้นว่าเลข10เป็นสีม่วง นะครับเขาให้ไปดูรายละเอียดด้านหลังมันหมายความว่าอย่างไงนะครับ มันหมายความว่าอย่างนี้นะครับ ด้านหลังมันจะเป็นลักษณะนี้เขาบอกว่ามาดูข้อ10ก็มาดูข้อ10ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าอย่าผสมเบนโนมิลและแคปเทนพ่นส้ม ก็คือมันจะเป็นอันตรายต่อส้มนั่นเองนะครับขอกลับไปหน้านี้นะครับ เบนโนมิลคือช่องนี้นะครับกับแคปเทนพอล่างมาบรรจบกันมันเป็นเลข10ก็คือเขาไม่ให้ผสมเบนโนมิลกับแคปเทนเนี่ยเพราะว่ามันเป็นอันตรายต่อส้มนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับสีม่วงๆ สมมติว่า เป็นตัว ตัวนี้แล้วกันนะครับตัวสูงๆเนี่ยก็คืออามิทราดยากำจัด ไรศัตรูพืชนะครับลากลงมาถ้าผมจะผสมกับ ไทโอดีคาร์บเป็นยากำจัดแมลงศัตรูพืชเหมือนกันนะครับ ลากลงมาเนี่ยมันจะถูกหมายเลข13พอดีที่มันบรรจบกันใช่ไหมครับเป็นหมายเลข3สีม่วงเนี่ยหมายความว่ายังไงนะครับเราก็มาดูหมายเลข13ด้านหลังเขาบอกว่า ผสมกันได้แต่ต้องใช้ภายใน6ชั่วโมงนะครับ เพราะนั้นถ้ากลับมาตารางนี้เนี่ยอามิทราดผสมกับไทโอดีคาร์บได้ แต่ผสมแล้วคุณต้องใช้ให้หมดภายใน6ชั่วโมงเพราะฉะนั้นมันอาจจะเกิดการตกตะกอนหรือเสื่อมฤทธิ์ได้นั่นเองนะครับอันนี้คือความหมายว่าไอ้สีม่วงๆเนี่ยเวลาลากเส้นมาแล้วเนี่ยมันมาบรรจบกันเนี่ยพอตกตรงสีม่วงเนี่ย ต้องไปดูรายละเอียดด้านหลังว่าเขาเขียนยังไงก่อนนะครับถ้าเขาบอกว่าได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็งดหรือถ้าผสมแล้วให้ใช้ไป6ชั่วโมงแล้วก็ปฏิบัติตามนั้น เพื่อประสิทธิภาพการสูงสุดของยานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับนิดหนึ่งนะครับ รายละเอียดด้านหลังเนี่ยตามที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ให้ดูว่าถ้าจะผสมสารไหนถ้ามันถูกช่องสีม่วงเนี่ย ถ้าบอกว่าเป็นข้อไหนเนี่ยให้มาดูด้านหลัง ท่านจะได้ทำการผสมสารเคมีเนี่ยได้ถูกต้องถูกวิธีและมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ เช่นอะมิทราดผสมกับแมนโคซิบได้อันนี้เขาเขียนไว้นะครับ แล้วก็พวกคาร์บอริลผสมกับปิโตรเลียมออยล์อาจเกิดอันตรายต่อแอปเปิลได้อันนี้เขาเคยทดสอบในแอปเปิลนะครับแต่พืชอื่นก็อาจจะมีปัญหาได้เหมือนกันนะครับเรื่องใบไหม้ใบอะไรพวกนี้นะครับ เช่นข้อที่5เนี่ยพวกหลังพ่นซัลเฟอร์หรือพวกกำมะถันผง2สัปดาห์จึงพ่นไดโคโฟได้นะครับ ถ้าพ่นไล่เลี่ยกันเนี่ยอาจจะเกิดพิษกับพืชได้ง่ายนะครับอันนี้เป็นลักษณะของข้อ5เนาะนะครับ ข้อที่6ไดโคโฟผสมกับแคปเทนในรูปผงได้แต่รูปอื่นเนี่ยเขาไม่แน่ใจแต่ถ้ารูปผงเนี่ยสามารถผสมกันได้นะครับ แล้วข้อที่7เนี่ยยาผสมไดเมโทเอตกับปิโตรเลียมออยล์พ่นไม้ประดับ อาจจะทำให้ ดอกเกิดอาการไหม้ตามขอบหรือเป็นจุดเกิดจากการไหม้พวกนี้ก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้ก็มีหลายข้อนะครับตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ23เลยนะครับมีการผสมเช่นอีกตัวหนึ่งก็คือ ใช้เยอะข้อ20อย่างเงี้ยนะครับแบคทีเรีย BT Bacillus thuringiensis พวกนี้โดยส่วนใหญ่สามารถเข้ากับสาร กำจัดแมลงและสารป้องกันกำจัดโรคพืชได้นะครับ ก็คือผสมแล้วพ่นทันทียกเว้นสารเหล่านี้นะครับก็คืออะมิทราด อะซิน ฟอสเมทิลนะครับ แคปทาโฟนไดเมโทเอตไดโนแคปไอโซโพคาร์บเฟนโทเอตโฟซาโลนบอโดมิกเจอร์นะครับ แต่ข้อ 20 นี้ก็หมายความว่าปกติแล้วใน BT เนี่ยมันจะเข้ากับสารฆ่าแมลงได้กับสารฆ่าโรคพืชได้ยกเว้นพวกนี้ อะมิทราดไดอะซิฟอเมทิลแคปทาโฟนไดเมโทเอตพวกนี้นะครับ ห้ามผสมกับพวก BT อันนี้คือก็ห้าม คือถ้าเป็นข้อ 20 เนี่ยมันจะเป็นสีม่วงๆเขียนว่า 20 อยู่ในตารางด้านบนโน้นนะครับ ยังไงก็พี่น้องเกษตรกรนะครับ สามารถหาอ่านได้ซึ่งผมเนี่ย จะแนบลิงก์นะครับดาวน์โหลดจากกรมวิชาการโดยตรงดาวน์โหลดตัวนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรสามารถนำไปใช้ ให้เกิดประโยชน์กับเวลาการผสมสารเคมีของเราได้นะครับแต่ตัวผมเองต้องออกตัวก่อนนะครับ ส่วนใหญ่ตัวผมเนี่ยไม่แนะนำให้ใช้สารเคมีอยากให้พี่น้องเกษตรกร ใช้สารชีวภัณฑ์น้ำหมักชีวภาพถ้าใครทำได้นะครับถ้าใครทำได้ก็ขอให้ทำแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆถ้าจำเป็นต้องใช้สารเคมีเนี่ย ก็ควรใช้ให้อย่างมีประสิทธิภาพถ้าจะผสมก็ผสมให้มีประสิทธิภาพ 1 ถ้าเราลงทุนซื้อยามาแล้วเนี่ยก็ให้มันเป็นประสิทธิภาพ ใกล้เคียงกับที่เขาให้มานะครับอย่าให้ผสมกันแล้วมันเสื่อมฤทธิ์อย่างเงี้ยนะครับ พี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ ขออธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งสงสัยไหมครับทำไม เขาถึง ทำยามาเนี่ยมันมีตัวเดียว ผสมก็ไม่เกิน2ตัวอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าการใช้สารตัวเดียวๆตัวเดียวเนี่ยฉีดพ่นเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพมากกว่าผสมเป็นตัวคู่นะครับยกเว้นบริษัทเขาเนี่ยนะครับได้ทดสอบมาแล้วว่าสาร2ชนิดนี้เนี่ยผสมกันแล้วมันเสริมฤทธิ์กันเขาถึงเอานำมาขายให้เราที่เป็นยาบวกเนี่ยซึ่งด้านท้ายผมจะเล่าให้ฟังนะครับ อันนี้คือการผสมสารเคมีอย่างถูกต้องและให้มันมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ ที่ผสมมาแล้วเนี่ยมีหรือเปล่านะครับเพราะว่าในตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นยาเดี่ยวๆไม่ว่ายากำจัดแมลงหรือสารกำจัดโรคพืชเนี่ย มันเป็นยาเดี่ยวๆทั้งนั้นนะครับเพราะว่าที่เขาทำมาเป็นยาเดี่ยวเขาทดสอบแล้วว่ามันมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ ในตลาดก็มีนะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะครับไม่ได้สปอนเซอร์ยี่ห้อไหนทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยขอยกตัวอย่างนะครับ ชื่อสามัญเนี่ยตรงนี้นะครับเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยใต้ชื่อการค้าเนี่ยนะครับเขียนว่าแลมด้าไซฮาโลทินบวกไทมีท็อกแซมนะครับ แลมด้าไซฮาโลทินเนี่ยเป็นยาใช้ในการป้องกันกำจัดแมลงเช่นเดียวกันนะครับ ไทมีท็อกแซมเนี่ยเป็นยาดูดซึมที่พี่น้องเกษตรกรใช้กันรู้จักดีใช่ไหมครับใช้ในการชุบท่อนพันธุ์มันสำปะหลังในการช่วงที่เพี้ยแป้งมันระบาดช่วงนั้นนะครับ หลังๆมาเขาก็เลยเอาแลมด้าไซฮาโลทินเนี่ยบวกกับไทมีท็อกแซมนะครับการบวกยาลักษณะนี้เนี่ยนั่นหมายความว่านะครับ บริษัทเนี่ยเขาทดสอบแล้วว่าการบวกยาระหว่างแลมด้าไซฮาโลทินกับไทมีท็อกแซมเนี่ยมันเสริมฤทธิ์ซึ่งกันและกัน และยาพวกนี้ถ้าเกิดบวกกัน ก็จะมี ราคาที่แพงกว่ายาเดี่ยวๆที่เรารู้จักกันก็คือถ้าเป็นแลมด้าไซฮาโลทินหรือไทแอมิซอกแซมเดี่ยวๆเนี่ยก็จะราคาถูกกว่าไทแอมิซอกแซมบวกแลมด้าไซฮาโลทินนั่นเองนะครับ อันนี้ก็สามารถเลือกใช้ได้ในท้องตลาดนะครับ อีกตัวหนึ่งที่เห็นในท้องตลาดเนี่ย อันนี้ยกเป็นตัวอย่างนะครับมันมีหลายชนิดมากที่เขาบวกมานะครับ ตัวนี้เป็นยาเชื้อรานะครับเช่นพวกไดฟีโนโคนาโซลบวกโพรพิโคนาโซลพวกนี้นะครับ เขาจะบวกมายา2ตัวนี้เนี่ย ทดสอบจากบริษัทเขาแล้วนะครับว่ามันเสริมฤทธิ์กันนะครับเขาถึงบวกมาอันนี้เราก็สามารถเลือกซื้อได้แต่ก็แพงนะครับแพงกว่ายาเดี่ยวๆเยอะเลยทีเดียวนะครับ คำถามต่อมาแล้วผสมเกิน2ชนิดได้ไหมนะครับ ปัญหาการผสมเกิน2ชนิดเนี่ยนะครับปัญหาคือ1น้ำเราดีไหม ยาเราผสมกันได้ไหม ความเข้ากันเนี่ยได้ไหม นะครับ มันมีองค์ประกอบหลายอย่างถ้าเราจะผสมเกิน2ชนิด แต่ผมขอแนะนำนะครับเราไม่ควรผสมเกิน2ชนิดเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ ถ้าเราผสมเกิน2ชนิดเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องอัตราความเข้มข้น และสารบางชนิดที่เราไม่รู้นอกจากตารางนี้เนี่ย ผสมกันแล้วเนี่ยอาจจะทำให้สาร บางตัวเนี่ยหรือทั้งหมดเนี่ยเสื่อมฤทธิ์ไปเลยก็มีนะครับอันนี้พี่น้องเกษตรกรต้องใช้ความระมัดระวังด้วย คือขอเรียนพี่น้องเกษตรกรเพิ่มเติมอย่างนี้นะครับ การผสมมากกว่า2ชนิดเนี่ยปัญหาที่ตามมาคือเราอาจจะไม่รู้นะครับเพราะว่า เราไม่ได้ทดสอบในเชิงวิชาการเหมือนนักวิชาการที่เขาทดสอบมาให้เราใช้นะครับ การผสมมากเนี่ยปัญหาคือ1ถ้าเราผสมที่ความเข้มข้นมากเกินไป การเกิดพิษต่อพืชเนี่ยเกิดได้ง่าย นะครับเกิดได้ง่ายมากเลย ประเด็นที่2ถ้าเราจับสารตัวที่3ผสมกันไม่ถูกชนิดกันนะครับคือมันไม่มีความเข้ากันได้เนี่ย มันจะทำให้เวลาเราพ่นเนี่ยหนึ่งอาจจะเป็นตะกอนหรือประสิทธิภาพมันลดลง นะครับเชื่อไหมครับมีการทดสอบหลายอย่างเลยนะครับเกี่ยวกับสารป้องกันศัตรูพืชเนี่ย ถ้าเลือกตัวที่มันไม่สามารถเข้ากันได้ซึ่งเกษตรกรหลายท่านอาจจะเคยเห็นแหละนะครับแต่ไม่รู้ ผสมลงไปปุ๊บเนี่ย ภายใน 5-10 นาทีเนี่ยหรือภายใน 5 นาทีเนี่ยเสื่อมฤทธิ์ไปประมาณ 50 หลังจากนั้นก็ไม่มีอีกเลย คือเสื่อมประสิทธิภาพพ่นไปแล้วก็เหมือนพ่นน้ำเปล่าๆมันมีแต่กลิ่นของสารเคมีเนี่ยบางตัวก็เป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็การผสมพวกฮอร์โมนพวก ปุ๋ยเกรดพวกปุ๋ยเคมีพวกนี้ถามว่าผสมได้ไหมนะครับก็มีบางตัวผสมได้บางตัวผสมไม่ได้ แล้วก็ระวังในตัวที่ผสมไปแล้วมันทำให้มีฤทธิ์เป็นด่าง ซึ่งปุ๋ยบางตัวก็มีเช่นประเภทนั้นนะครับพอฤทธิ์เป็นด่างปุ๊บ สารเคมีที่เราผสมเนี่ยมันมีฤทธิ์เป็นกรดใช่ไหมครับ มันไปต้านฤทธิ์กันทำให้สารพวกนี้มันเสื่อมประสิทธิภาพ อันนี้เป็นสิ่งที่ควรระวังนะครับซึ่งมีปัจจัยหลายอย่างซึ่งผมจะพูดในคลิปถัดไปนะครับ ให้พี่น้องเกษตรกรรับฟังว่าถ้าผสมปุ๋ยเคมีผสมฮอร์โมนมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้จะเล่าสู่กันฟังนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์ในการผสมสารเคมีถามว่า ทำไมต้องรู้เรื่องนี้นะครับเราซื้อมาเนี่ยบางชุดก็เป็นพันสองพันอย่างเงี้ย ถ้าเราผสมไม่ถูกนะครับเกิดมันเสื่อมฤทธิ์ไปเนี่ย จาก1,000เหลือ20 บาทอย่างเงี้ยมันก็น่าเสียดายนะครับเพราะนั้นถ้าเราจะเป็นเกษตรกรมืออาชีพเรื่องเหล่านี้เนี่ยเราไม่ควรมองข้ามนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ขอออกตัวไว้ก่อนนะครับไม่ส่งเสริมเรื่องสารเคมีแต่ก็อยากให้รู้ไว้นะครับว่าถ้าจำเป็นต้องใช้เนี่ยเราจะใช้ยังไงให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องการผสมสารเคมีที่ถูกวิธีและมีประสิทธิภาพ ก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย นำตารางที่ผมกล่าวมาของกรมวิชาการเกษตรนะครับไปเลือกดูว่าสารกำจัดวัชพืชกำจัดแมลงศัตรูพืชเนี่ยตัวไหนผสมกันได้ตัวไหนผสมกันไม่ได้หรือตัวไหนเขาห้ามผสมอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดและลดต้นทุนการผลิตของเราเนี่ยให้มันถูกที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ ก็เดี๋ยวในคลิปถัดไปเนี่ยจะพูดเรื่องการผสมสารเคมี การผสมสาร2อย่างข้อดีข้อเสียการผสมฮอร์โมนการผสมปุ๋ยเกล็ดพวกนี้เขาผสมยังไงแล้วควรผสมไหมเดี๋ยวจะทำในคลิปถัดไปเพราะว่าคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากมีภาพประการไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสุดท้ายขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ